สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินเอก็เดินทางมาที่วัดหนองแฟบ จังหวัดชลบุรีนะคะ ก็ได้ข่าวนะคะว่าน้องไข่นะคะเขาเขาให้รางวัลที่เอ่อถูกรางวัลที่หนึ่งกับ กับใครคะ
กับชาวชลบุรี
กับชาวชลบุรีนะคะสาม
สามสิบล้าน
สามสิบล้านนะคะอันนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นศาลน้องไข่นะคะแอดมินเอก็มาที่นี่เลยนะคะเขาได้ข่าวว่าศาลน้องไข่นะคะเขาให้เขาให้โชครางวัลที่หนึ่งเลยนะคะแอดมินก็เลยมานะคะท่านผู้ชม ชื่อศาลน้องไข่ ดูนะคะดูจากรูปเลยนะคะของเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะคะ สาธุสาธุ เดี๋ยวแอดมินก็จะเซียมซีเสี่ยงโชคให้นะคะว่าแอดมินจะเซียมซีได้ตัวไหน นี่นะคะแอดมินก็มาขอไอ้ไอ้ไอ้น้องไข่นะคะ อธิษฐานว่าขอให้ได้สามตัวนะคะ ก็ด้วยจุดบรรทัดห้าร้อยนัดนะคะแล้วก็ด้วยเครื่องบินนะคะหนึ่งลำนะคะ แล้วก็ขอเขย่าแค่ครั้งเดียวขอให้ตกมาสามตัวก็เป็นเหมือนที่เห็นนะคะ นี่นะคะ น้องน้องไข่ อธิษฐานแล้วก็ให้ทำตามสัจจะสัจจะที่ตัวเองกล่าวไว้นะคะแอดมินก็จะทำตามสัจจะนะคะถ้าเข้าสามตัวตรงๆนะคะอันนี้เพื่อนๆก็ถ้าชอบก็ตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่าเลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับเลขหนึ่งสี่นะคะก็ไปชนกับไอ้ไข่วัดอะไรน้องงูเหลือมอะไรนี่แหละค่ะนะคะอันนี้ก็ตามที่ลูกสัญญาไว้วันที่สิบเจ็ดลูกก็จะมาแก้บนนะคะด้วยจุดบรรทัดห้าร้อยนัดสาธุสาธุสาธุนี่นะคะสิ่งที่แปลกที่สุดนะคะเลขท้ายตัวเดียวกันเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะคะ